ต้อม ฟิชออนนะครับผม อันนี้ให้ชม อ่าท้ายนะครับผมงานมือสอดนะครับผมตัวนี้ลูกค้าส่งแบบมาให้อ่าเป็นหลังแข็งนะครับผมอยากได้ทรงหลังแข็งเพราะว่าลูกค้าจะทำเป็นติด red dot นะครับผมก็เลยทำหลังแข็งนะครับผม อ่าอันนี้ให้ดูนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ทำสีนะครับ แต่ที่เห็นอย่างนี้ก็คืออ่าลงกาวไปนะครับผมกาวที่ใช้ก็คือกาวร้อนนะครับผมกาวร้อนแบบนี้นะครับผม อ่าตอนเราขัดละเอียดเสร็จแล้ว แล้วก็ลงกาวร้อนนะครับผมลงกาวร้อน แล้วก็ลงไปแล้วก็ใช้อ่า ถุงพลาสติกนะครับผมลูบๆนะครับพอแห้งแล้วก็ใช้กระดาษทรายละเอียดขัดอีกรอบก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับนี่ข้อดีของมันคืออ่าผงฝุ่นมันจะไปอุดรอยเสี้ยนนะครับผมนี่ เป็นเทคนิคของคนทำเหยื่อตกปลานะครับผมเหยื่อปลอมเนาะอืม จะทำให้อ่าเวลาพ่นสีมันจะเรียบนะครับผมเก็บงานเรียบ นี่ซ้ายขวา แล้วก็พ่นออกมาไม่เป็นฟองนะครับผม แลกเกอร์จะเรียบ นี่ฮะที่เป็นจุดดำๆนี่ก็คือเป็นร่องเสี้ยนนะครับผมฝุ่นมันเข้าไปอุดแล้วพอโดนกาวปุ๊บมันก็จะเรียบนะเวลาเราขัดออก นี่ฮะลองไปทำกันนะครับผม นี่ อันนี้เดี๋ยวก็จะทำสีนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ทำสักรอบนะ จริงๆเอาไปใช้เลยก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่แบบ ไม่ซีเรียสเรื่องสีเนี่ย ลงกาวร้อนแล้วขัดเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะฮะ แต่อันนี้เดี๋ยวจะทำพ่นเงาให้ลูกค้านะครับผมลองไปใช้กันนะครับผมอ่ะลอง ไปปรับใช้กันนะโอเคครับ